โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ ถืกงามเลยพี่น้องนี่ คือเสียงปลาดิ้นอยู่พุ้นพี่น้อง มันปลาถืกเบ็ดบ่ คือถืกไวแท้ บ่ กินไวแท้ โอ้ ถืก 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 พี่น้อง ถืก ถืก ถืกพี่น้อง ปลากินไวคักว่ะ ปลาหมึกแห้งพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่ะ ถิ่มลงกินเลย ใส่ละ โอ้ย หลุดพี่น้อง หลุด หลุด แม่ หลุดว่ะ ปลาหมึกแห้งพี่น้อง ร้อนจ้อย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เมื่อวานลงเบ็ดโฟมไว้ครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งมันเหลือ เลยพามายามครับพี่น้อง นี่ครับ ไปกันเลยครับ จะมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ เดี๋ยวคันมันร้อนผมจะเสียบเหยื่อหอยไว้ครับ ไว้ลุ้นยามแลงครับพี่น้อง ขาวๆ พี่น้อง ขาวๆ นี่ขาวๆ ครับ ปลาโดดแล้ว โอ้ย หน่อยครับพี่น้อง ไว้นี่ก่อนครับ ผมจะมาเปลี่ยนเหยื่อ หน่อยครับโพด ยามต่อไปก่อนครับพี่น้อง มาเปลี่ยนเหยื่อหอยไว้ ไว้ลุ้นยามแลงครับพี่น้อง อิหยังมันดึง น้ำลดนี่หว่า ปลาค่อน้อยหลายคักแหละ เหยื่อมันหล่อน โอ้ พี่น้อง หลังพุ้นคือลากไปไกลแท้ เป็นปลาลากคืออิหยัง พี่น้อง เล่นน้ำแต่เช้าแท้เนาะ เนาะ โอ้ย ร้อน ร้อนครับ เนี่ย เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ครับพี่น้อง ไว้ลุ้นตอนแลงครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งตอนกลางคืนนี่บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้การ บ่ได้การ โอ้ ได้ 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 พี่น้อง ได้ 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 พี่น้อง ได้ คือว่าซั่น ถืกพี่น้อง ถืก โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ ปาด นี่ครับพี่น้อง ปูอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ ได้การอยู่ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ ถืก งามเลยพี่น้องนี่ ถืกแต่หัวค่ำพี่น้อง มันตายเร็วโพด นี่พี่น้อง งามๆ เลยนี่ โอเคครับพี่น้อง โอ้ สองแต้มงามเลย เก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเสียบเหยื่อไว้นำ เดี๋ยวไปร่วมหยอดกันอยู่ทางเทิงครับ
สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง แจ้งแล้วครับ บรรยากาศฝั่งหนองบ่อร้างครับ ผมว่าลงปลาหมึกแห้งไว้ครับ มาเทสเบิ่งว่ายามคืนมันสิกินบ่ นี่ครับ ได้การอยู่ ได้สองแต้มครับ กินแต่หัวค่ำพี่น้อง กินแต่หัวค่ำคักเลย ไม่ตาย ก็ถือว่าบ่พลาดครับ ยามคืนก็กินคือกันครับ ปลาหมึกแห้งพี่น้อง โตสวยๆ เลย รุ่นเดียวกันเลย พอได้อยู่ จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง นี่ผมไม่ได้กู้ได้เบ็ดครับ ผมจะใส่ไว้ยามเว็นเหยื่อหอยอีกเทื่อนึง เดี๋ยวมันติดตาม EP ต่อไปครับ สำหรับไอ้ EP นี้ก็คือว่า ลงเหยื่อปลาหมึกยามคืนนะครับ คลิปนี้ลงปลาหมึกยามคืน ว่าจะกินบ่ เพราะว่าผมลงยามเว็นน่ะกินหลาย กินคัก อันนี้ลงยามคืนก็กินคือกันครับพี่น้อง แต่สู้ยามเว็นบ่ได้เด้อ ยามเว็นเด็ดกว่า ปลาหมึกแห้งยามเว็นเด็ดกว่าพี่น้อง นี่ครับ ก็ได้มีแต้มพี่น้องได้เบิ่งครับ ใส่แดดเดียว ใส่เกลือครับพี่น้อง คลิปหน้าคลิปในครับ พ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ฝากติดตามครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ